ฝั่งนี้ สองคนนี้คงช่วยอะไรไม่ได้ ไปดีกว่า เราเพิ่งมากับโมที่นี่ ใครนั่งอยู่เนี่ย ยังไม่ได้มาคุยกับคนนี้เลย สำรวจกัน ดูอย่างมีค่าพวกนี้สิ มันคือเงินจากสวรรค์หรือจากที่ไหนสักที่ คำพูดเหมือนเดิม โมโม่ก็ตอบอะไรไม่ได้ อ๋อ อ๋อ แล้วเราจะไปทำไมนะ สวัสดีครับวันนี้ต้องการอะไรล่ะ นี่เป็น